สวัสดีครับ สวัสดีเซียนมวยทุกท่านทุกคน ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม มวยเด็ด 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 โดยช่อง 7 HD 35 ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยไทย 7 สีหมอชิต ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับ คุณเดียเกียรติเพชรพร้อมทีมงานก็เป็นผู้ประกบคู่มวยตามเคยครับ คู่ที่ 1 แมนยูสิทธิ์เจนิม เจอกับพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันที่พิกัด 131 ปอนด์ คู่ที่ 2 ฤทธิชัย ปอพินพัฒน์หรือว่าฤทธิชัยสอสมานการเมนต์เจอกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่พิกัด 118 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 3 หยกคีรีสอเพชรจำรัด หรือว่าหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนั่นเอง ก็เจอกับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีตพงศ์ที่พิกัด 119 ปอนด์เท่ากัน คู่เอกคู่ที่ 4 เดโชปอบริรักษ์ เจอกับเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีตพงศ์ที่พิกัด 127 ปอนด์เท่ากันครับ ก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์มวยเด็ด 7 สีทั้ง 4 คู่ หมอมวยบ้านนอกก็เช่นเคยครับ ขอกำลังใจจากแฟนมวยทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปรุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยบ้านนอกก็ขอแนะนำมวยพักยก PK 24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PK 24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานการเงินมั่นคง บริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 ครับแมนยูสิทธิ์เจนิม เจอกับพยัคฆ์เมคิน จอมโหดออโต้อาวันที่พิกัด 131 ปอนด์ มุมแดงแมนยูสิทธิ์เจนิมเนี่ยก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาหนักแรงทุกลูกนะครับ แต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างนิดนึง เป็นมวยฟอร์มสดเหมือนกันครับ ก็มีชนะคะแนนยาซินเบนกาซีที่ตะวันนาบางกะปิ ชนะคะแนนเยี่ยมมองสอจิตสนองชาติที่รายการ RWS เวทีราชดำเนิน ล่าสุดก็ย้ำแค้นเอาชนะเยี่ยมมองสอจิตสนองชาติอีกครั้งหนึ่งที่เวทีราชดำเนิน ส่วนคู่ชกวันนี้เมคินพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโตอาวันก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางรอโต้รอบวกรูปร่างสูงยาวนะครับ เหลี่ยมมวยดีกว่า ฟอร์มสดเหมือนกันครับ มีชนะคะแนนหนึ่งอีสานลูกอีสานไฟติ้งที่จังหวัดหนองบัวลำภู ชนะคะแนนโคมเพชรวอสุขสันต์ที่เวทีราชดำเนิน ล่าสุดชนะคะแนนเพชรวีโวลูกคลองกลางที่เวทีราชดำเนิน รูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้ ทั้งคู่นี่เป็นมวยฟอร์มสด 3 ไฟต์ล่าสุดนี่ยังไม่แพ้ใครนะครับ แดงแมนยูศิษย์เจ๊นิ่มเสียเปรียบรูปร่าง แต่ว่าอาวุธหนักแรงกว่า น่าจะเป็นฝ่ายเดินเปิดเกมนะ ส่วนน้ำเงินพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันได้สูงได้ลอย ตั้งรับจับทางโรโต้รอบวก สำหรับผมมองว่าน้ำเงินพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันต้นๆนี้ถ้าไม่โดนนับไม่เสียอาการ ปลายๆจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่า ดักเตะขวายาวๆ แล้วป้องกันตัวประคองเกมเอาชนะแดงแมนยูได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันเป็นมวยน่าเล่นครับสำหรับคู่แรก ไปต่อกันคู่ที่ 2 ครับ แดงฤทธิชัยปอพินพัฒน์หรือว่าฤทธิชัยสอสมานการเมนเดิมนั่นเอง ก็เจอกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่พิกัด 118 ปอนด์เท่ากัน แดงฤทธิชัยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี เหลี่ยมมวยสมองมวยจัดจ้านชกยากจุกจิก ก็เป็นมวยฟอร์มสดครับ สามครั้งล่าสุดก็ชนะคะแนนแมนสิทธิ์เจนิ่มที่ตะวันนาบางกะปิ แล้วก็ย้ำแค้น ชนะคะแนนแมนสิทธิ์เจนิ่มอีกครั้งหนึ่งที่เวทีราชดำเนิน ล่าสุดชนะคะแนนก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ที่ช่องเจ็ดสีครับ ส่วนเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูนี่ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เหลี่ยมมวยสมองมวยขั้นเทพ ก็เป็นตัวเต็งอีกตัวหนึ่งในมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 นะครับ แต่เกิดแผลแตกจึงไปต่อไม่ได้นะครับ สามครั้งล่าสุดก็มีชนะน็อกยก 4 เพชรบุญชูแอดสันปะตองที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็ชนะน็อกยก 3 โนรายุทธสุราชที่ช่องเจ็ดสีในการชกมวยรอบ ล่าสุดนี่ก็แพ้น็อกยก 2 เพชรลีลาเอ็มยูเดนที่ช่องเจ็ดสี ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นทั้งคู่เป็นมวยฝีมือคลาสสิก ชิงไหวชิงพริบด้วยกันนะครับ เหลี่ยมมวยสมองมวยทรงมวยคล้ายๆกัน แดงฤทธิชัยปอพินพัฒน์หรือว่าสอสมานกาเมนนี่ ฝีมือชกยากจุกจิกนะครับไวกว่านิดๆส่วนน้ำเงิน เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเหลี่ยมมวยสมองมวยไม่เป็นรอง เตะขวาต่อยขวาหนักแรงทุกลูกนะครับ เป็นมวยคนจัดอาวุธหนักแรงกว่า ส่วนตัวผมมองว่าต้นๆแดงฤทธิชัยจะอาศัยความไวที่ดีกว่า ออกนำไปก่อน แต่ว่าไปปลายน้ำเงินเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลจะอาศัยอาวุธที่หนักแรงกว่าเดินบทเดินเบียดแซงเอาชนะได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเป็นมวยเด็ดตัวที่ 1 ครับ ครับไปต่อกันคู่ที่ 3 ครับหยกคีรีสอเพชรจำรัด หรือว่าหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนั่นเอง เจอกับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีตพงศ์ที่พิกัด 119 ปอนด์เท่ากัน แดงหยกคีรีฝีมือบวกเข่าในเหนียวแน่น เดินเปิดเกมนะครับ เตะขาต่อยหมัดปั้มรัดฟัดตี ฟอร์ม 3 ครั้งก็มีแพ้คะแนนเพชรสยามจอพัทริยาที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็ไปชนะคะแนนภูทอกใต้เพชรบุรีที่จังหวัดระยอง ล่าสุดย้ำแค้นชนะคะแนนภูทอกใต้เพชรบุรีอีกครั้งหนึ่งที่เวทีราชดำเนิน ส่วนน้ำเงินเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีตพงศ์นี่ก็ประเภทไฟเตอร์ เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาหนักแรงทุกลูก หัวจิตหัวใจนี่ก็สู้ตลอดปอดใหญ่ปลายแรง กระดูกการผ่านมวยคู่คิดสูสีครับคู่นี้ ฟอร์ม 3 ครั้งหลังของเพชรพฤหัสก็มีชนะคะแนนแสงสอโชคมีชัยที่ตะวันนาบางกะปิ แพ้คะแนนเพชรเอราวัณที่เวทีราชดำเนิน ล่าสุดก็แพ้คะแนนราชเดชสอเพชรจำรัดที่ช่องเจ็ดสี สำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็น ทั้งคู่นี่เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมบูดุดัน โอกาสไม่ครบยกมีสูง ถ้าถามว่า ทั้งคู่นี้ใครจะเป็นฝ่ายถอยตั้งรับคำตอบก็คือไม่รู้นะครับ แดงหยกคีรีสอเพชรจำรัดเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี น้ำเงิน เพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ก็เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเชิงไม่สนจนลูกเดียวนะครับ บูดุดันตลอดปอดใหญ่ปลายแรง คู่นี้ผมมองว่าน้ำเงินเพชรพฤหัสจะอาศัยอาวุธที่หนักแรงกว่าเบียดเอาชนะแดงหยกคีรีได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินเพชรพฤหัส นายกทวีปตะพงศ์สิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์เป็นมวยหน้ารองครับ ต้นๆอึดอัดหน่อย แต่ว่าปลายๆ แข็งแกร่งกว่าครับ มาถึงคู่ที่ 4 ครับ เดโชปบริรักษ์เจอกับเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ที่พิกัด 127 ปอนด์ แดงเดโชเป็นมวยไฟเตอร์เข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีมีลุกขึ้นตลอดปอดใหญ่ปลายแรง ฟอร์ม 3 ครั้งล่าสุดมีแพ้คะแนนบุญชนะนายกเอท่าสาราที่เวทีราชดำเนิน ชนะคะแนนเพชรแสนแสบสจต้งปราจีนที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุด แพ้คะแนนเพชรสมานสสมานกาเมนที่เวทีช่องเจ็ดสี ส่วนน้ำเงินเพชรมรกตสิทธินายกทวีตพงศ์นี่ก็ฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดี เตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางรอโต้รอบวกเหลี่ยมมวยสมองมวยดีกว่าโชคยากจุกจิก3 ครั้งล่าสุดมีชนะคะแนนพันศักดิ์ววรรณทวีที่ช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีราชดำเนิน ล่าสุดก็สะดุดแพ้คะแนนเพชร69สุราชที่เวทีช่องเจ็ดสีนี่เอง ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้ก็เป็นการสู้กันระหว่างมวยขวากับมวยซ้ายในกับนอกนะครับ แดงเดโช ป.บริรักษ์ เข่าอาชีพเดินเปิดเกมเซิงไม่สนชนลูกเดียว เข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดฟัดตี น้ำเงินเพชรมรกต ศิษย์นายกทวีตพงศ์ ฝีมือตั้งรับจับทาง โรโต้รอบวกเตะซ้ายต่อยซ้าย นั่นก็แสดงว่าทั้งคู่นี้ได้ชกในทรงที่ตัวเองถนัด ก็คือเดโชเดินลุย เพชรมรกตตั้งรับจับทาง ครับ สำหรับผมมองว่าต้นๆ น่าจะเป็นของน้ำเงินเพชรมรกต ศิษย์นายกทวีตพงศ์ น่าจะออกนำไปก่อน ส่วนปลายๆ ผมมองว่าแดงเดโชจะอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรง เดินบทเดินเบียดเร่งเครื่องแซงเอาชนะได้ท้ายๆ ครับ ผมให้เดโช ป.บริรักษ์ เป็นมวยเด็ดตัวที่ 2 ครับ ครับ ก็จบทัศนวิจารณ์มวยเด็ด 7 สีทั้ง 4 คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบมวยเด็ด 7 สีประจำอาทิตย์นี้ ก็หมอมวยก็ขอแนะนำสำหรับเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวทีนะครับ มวยพักยก PK24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PK24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานการเงินมั่นคง บริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมา จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปกันครับ สรุปมวยรักมวยชอบมวยเด็ด 7 สีประจำอาทิตย์นี้ คู่ที่ 1 น้ำเงินครับ พยัคฆ์เมฆิน จอมโหดออโต้อาวัน เป็นมวยน่าเล่นครับ ได้สูงได้ลอย คู่ที่ 2 น้ำเงินเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล เป็นมวยเด็ดตัวที่ 1 เชียร์มวยคนจัดมีชัยไปกว่าครึ่ง คู่ที่ 3 ยังให้น้ำเงินครับ เพชรพฤหัส ศิษย์นายกทวีตพงศ์ เป็นมวยหน้ารองครับ อาวุธหนักแรงกว่าครับ คู่ที่ 4 ให้แดงครับ เดโช ป.บริรักษ์ เป็นมวยเด็ดตัวที่ 2 เข่าแรงแซงไปปลาย สดบทเก๋าเอาอยู่ ครับ ข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนไปเลยครับ ไม่ว่ากัน ขอให้เซียนมวยทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ